สวัสดีค่ะ รุจิการเครื่องรางวัตถุมงคลหลวงพ่อเดิม วันนี้ได้นำมีดพับยุคต้นหลวงพ่อเดิม มารีวิว เป็นด้ามไม้นะคะ ฝักเป็นไม้ ความยาว 3 นิ้วกว่าๆ เก่าสมบูรณ์นะคะ จานยันไว้เต็มฝักนะคะ จานยันประจำตัวของหลวงพ่อเดิม เป็นมีดพับยุคต้นหลวงพ่อเดิมนะคะ พกพาง่าย จานยันไว้ที่ฝักนะคะ ดูข้างในนะคะ เก่ายุคต้นนะคะ ชอบก็ทักมาสอบถามพูดคุยกันได้นะคะ สอบถามพูดคุยกันได้ หรือแอดไลน์มาได้ที่ 0926629665 รุจิการนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เป็นมีดพับยุคต้นหลวงพ่อเดิม สวยเก่าเดิมๆ เก่ากระทัดรัด เล็กกระทัดรัดนะคะ เก่าสมบูรณ์ธรรมชาติ สนใจก็ทักมาได้ มาสอบถามกันได้ หรือแอดไลน์มาได้ที่ 0926629665 รุจิการค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ รุจิการเครื่องรางวัตถุมงคลหลวงพ่อเดิม สวัสดีค่ะ